สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ มาพบกับคุณครูอ้ออีกแล้วนะคะ เด็กๆ เอ๊ะสงสัยกันไหมคะว่าวันนี้กิจกรรมที่คุณครูอ้อจะมาเอามาให้เด็กๆเล่นเป็นกิจกรรมอะไรเอ่ย ใช่ค่ะ วันนี้เราจะทำกิจกรรมกลางแจ้งกันนะคะ เด็กๆ แต่เอ๊ะเด็กๆทราบกันไหมคะว่ากิจกรรมกลางแจ้งของครูชื่อว่าอะไร เอ๊ะสงสัยกันไหมเอ่ยใช่ค่ะ วันนี้นะคะ กิจกรรมกลางแจ้งของครูชื่อว่าส่งของลอดใต้ขาค่ะเด็กๆ ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมกันนะคะ เรามาดูอุปกรณ์ในการทำกิจกรรมกันเลย อุปกรณ์ของเราชิ้นแรกนะคะ ที่จะทำในกิจกรรมนะคะ ก็จะมีตะกร้าค่ะ2ใบ ตุ๊กตาค่ะเด็กๆ แล้วก็ลูกบอลนะคะ เด็กๆ ถ้าบ้านไหนไม่มีอุปกรณ์ที่คุณครูมีให้นะคะ ก็เด็กๆสามารถที่จะเอาของเล่นของใช้ที่เด็กๆมีนะคะนำมาทำกิจกรรมได้นะคะ เด็กๆรู้จักอุปกรณ์ในการทำกิจกรรมกันครบกันแล้วใช่ไหมคะ งั้นต่อไปนะคะ คุณครูจะพาเด็กๆไปสาธิตการทำกิจกรรมกลางแจ้งกันนะคะ งั้นเราไปกันเลยค่ะ
ดำเนินกิจกรรมโดยเด็กๆนำตะกร้าทั้งสองใบวางไว้คนละฝั่ง วิธีการดำเนิน เด็กๆยืนต่อแถวตรงกลางระหว่างตะกร้าทั้งสองฝั่ง จากนั้นเด็กๆก้มตัวลงหยิบของที่อยู่ในตะกร้าด้านหน้า แล้วก้มลงส่งของลอดใต้ขาส่งต่อให้เพื่อนๆคนถัดไป จนถึงคนสุดท้าย จากนั้นคนสุดท้ายส่งของกลับมาอยู่ในตะกร้าเหมือนเดิม
เย้กิจกรรมของคุณครูอ้อก็จบลงนะคะ เด็กๆสามารถที่จะนำกิจกรรมของครูอ้อนะคะ ไปเล่นกับผู้ปกครองได้ด้วยนะคะ กิจกรรมของครูอ้อนะคะ ยังส่งเสริมการเคลื่อนไหวของร่างกายเด็ก ๆ และก็ทำให้ร่างกายเด็ก ๆ แข็งแรงด้วยนะคะ สัปดาห์หน้านะคะ เด็ก ๆ ติดตามนะคะ ว่ากิจกรรมของคุณครูอ้อเป็นกิจกรรมอะไรนะคะ เด็กๆงั้นวันนี้คุณครูอ้อนะคะ ขอจบกิจกรรมเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ